วันนี้มาตั้งแต่เช้าเลยนะวันนี้มาที่อิตาพาไม่ต้องมียมเลยครับ
ร่มมากันแดดเดินครับเดินครับ วันนี้เราจะมาเที่ยวที่ This is a farm นี่คือบรรยากาศนะครับของ This is a farm นี่
รอใจ
เราจะมาชมสวนดอกไม้
ชมสวนดอกไม้มีโทรมาเยอะเลยครับ
เอาเดินครับเดินครับ เดี๋ยวพี่เขาเดินมาข้างหลังครับ ดูทางด้วยนะครับ นี่เป็นบันไดนะครับ เดินดีๆนะครับ
ได้ว่าตกน้ำเลยครับตัวที่ตัวมีน้ำ
มีน้ำด้วยนะคะ
เรียกว่าตกน้ำนะครับ
เดินดีนะครับนี่เต่าหรือเปล่าน้องเกดเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่หนูมีมองผิดนะครับ ไม่ใช่เต่านะครับ เป็นบ่อน้ำ นี่ดอกไม้สวยไหมคะ นี่ วันนี้เรามาวันอะไรครับน้องเกดวันพฤหัสเนาะ
ใช่ครับ
วันพฤหัสเขาก็เปิดนะ นี่เรามาจะ5 โมงเย็นแล้ว เพราะว่าเราอยากได้แบบอากาศเย็นหน่อย ถ้ามา ตอนบ่ายๆไม่ไหวร้อน
ใช่
แล้วมันมีค่าเข้าด้วยนะคะ30 บาท ค่าเข้าชม นี่ค่ะ นี่บรรยากาศ
มาจะได้ไง
ครับ อันนี้เขามี อะไรด้วยเนี่ย เขาน่าจะทำผักออร์แกนิกหรือเปล่า แล้วนี่ก็เป็นต้นไม้ที่เขาปลูก โอ้ บรรยากาศสวยงามมากนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครมาราชบุรีก็แวะมาเที่ยวที่นี่ได้นะคะ สถานที่แห่งใหม่ ถ่ายรูปวิวสวยมากเลย
โอเคเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปนะครับ
น้องก้าวไปถึงจุดนี้แล้วนี่ กระโจม
เราจะถ่ายรูป
อันนี้เป็นกระโจมนะคะน้องเกดทำอะไรคะ น้องเกดจะเข้าไปนอนเหรอครับ โอ้โห
ทีนี้ถ่ายรูปเลย
<laughs> ถ่ายไม่ได้ อันนี้ถ่ายวิดีโออยู่นะครับ <laughs> อันนี้เราถ่ายวิดีโอกันอยู่นี่
อันนี้เป็นที่นั่งนะครับ
ครับเขามีเบาะให้นั่ง
ถ้ามีตรงนู้น
มีที่ให้นั่ง ถ่ายรูปสวยงามนะครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปหา
นี่ อันนี้มีดอกไม้ อันนี้ดอกอะไรน้องเกดรู้ไหมครับ
ดอกตัวอย่างนะครับ
ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ดอกกุหลาบครับ
ป๊าป๊าอยากได้
มามีก็ไม่รู้ดอกอะไร
ป๊าป๊า
ดอกเดซี่หรือเปล่า ไม่น่าใช่ ไม่ได้นะครับ ห้ามทุบนะครับ <laughs> ค่อยๆเดินนะครับ เดินดีๆนะครับ ทางจะขรุขระหน่อย
เดี๋ยวเราจะไปอยู่
โอ้ เราจะไปชมตรงนู้นใช่ไหมครับ สวนดอกไม้
ไปทำที่มาเฟ
อันนี้ดอกอะไรครับป๊า
มีเยอะนะครับ
เดซี่หรือเปล่า
เราได้หรอไป
เมื่อกี้เขาก็เดาว่าดอกเดซี่ น้องเกดจะพาไปดูตรงไหนครับนู่นดอกไม้สีแดง
พาไปดูตรงนู้นนะ ได้
ดอกอะไรเอ่ยน้องก้าวระวังสะดุดครับ
เราจะพาไปดู
สะดุดท่อนะครับ
ที่ยามต้า ไม่ปูเวสัทยะ
สะดุดสายยางนะครับสะดุดท่อนะครับเดินดีๆครับ
มีไหม เจ๊บอก มาเป็นสัทยะถอ เต็ม A E I O U ครับ
ใช่หรือเปล่า ใช่ไหมครับสัญลักษณ์ของสควิดเกมหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ยไหนวงกลมอ่ะไม่ให้มีวงกลมเลย
ไม่มีวัวตอมครับ
อ๋อเขาให้น้องเกดไปโผล่ตรงนั้นหรือเปล่าแล้วก็ถ่ายรูปไงไปยืนอยู่ตรงกรอบไง นี่ดอกไม้สีแดงของเรา สวยมากเลยครับเพื่อนๆนี่ดอกอะไรเอ่ยใครรู้จักมั่งคอมเมนต์มาบอกกันบ้างค่ะ
ว้าว <laughs> ตอนนี้ทางเรา
เกิดอาการสะดุดนิดนึง
เจอดอกกุหลาบนะฮะ มาจะใส่ยังไง
เดินไม่ดีระวังนะคะสะดุดได้
ต้องมีตี
หนูน้องก้าวเข้าไปเดินชมสวนข้างในแล้ว น้องก้าวไปไหนครับเดินดีๆนะครับเดี๋ยวจะล้มเหมือนมามีนะครับ ระวังสะดุดครับ
อันนี้นะครับ
นู่นสุดทางของเรามีกระโจมเหมือนกันนะ ให้นั่งถ่ายรูปวิวสวยมาก
มีประตูแบบนี้ แปรทุ่มดอกไม้
ป๊าป๊าครับขอเดินหน่อยครับ
มาถ่ายรูป
ป๊าป๊าถ่ายรูป
อ่ะมันไม่ถือ
โอเค
ตอนนี้ ถ่ายคลิปต่อครับสวัสดีครับ
อ้าวเราไม่ถ่ายคลิปอันนี้ถ่ายคลิปอันนั้นนะ
อย่าตาเดชนะ ถ่ายคลิปอันนี้
น้องเกดมาทางนี้ก่อน
มีจ้าเป็น
โอ้เราไปดูดอกไม้ตรงนู้นไหมเกด
มีเจ้าตัวให้ถ่ายหนูเต้ครับ
เราไปชมตรงนู้น
ไปทำเลยมีได้
เดินดีนะครับ ระวังจะจับกบแบบนี้นะครับ
นี่ครับ
มีกบให้จับด้วยนะครับ
มี ไม่มาตัดผม มีแต่ถ่ายอยู่นะ
เดินดีนะครับ
แล้วก็ จะถ่าย
น้องเกดกลาง
เดี๋ยวจะถ่ายได้นะครับ
ร่มไม่แก๊กนะครับ
มีถ่ายวิดีโอดูได้ถ่ายวิดีโอด้วยครับผม
นี่มีว่าวด้วยนะครับ น้องเกดอยากจะถ่ายด้วย
เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอ
เดินดีๆนะครับนั่นนั่นนั่นเดี๋ยวก็ล้ม ล้มโชว์ล้มโชว์
โอ้ไม่ดีเราจะจบแล้ว เราจะไปทุ่ม่
นี
อาทิตย์สาวครับ
โอ้โหพื้นที่ถ่ายรูปเยอะมากเลยนะครับ มันก็จะไปมุมนู้นเลยเหรอครับ ที่เป็นกระโจมใช่ไหมครับ มันก็ต้องเดินให้ระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวจะ จับกบอีก ไม่ไหว พื้นที่กว้างมากเลยน้องเกด
ใช่ครับ
กี่ไร่น้องเกดรู้ไหมครับ
นี่คือ100 ไร่เลยครับ
โอ้ยถึงเหรอ
ใช่ครับ
ป๊าป๊าบอกว่า10 ไร่ ป๊าป๊าบอกว่า10
ใช่
ไร่พื้นที่นะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่1,000 ไร่เลย
โอ้โหนี่คือบรรยากาศ
1,000 ไร่
This is a farm ของเรานะคะ
เราจะไป
ที่เรามาชมกัน
อนุจับ เราจะถ่ายทริปได้จับมีจะถ่ายทริปเราจะถ่ายทริปครับ
ครับผม
ขอแบะมือหน่อย
ไม่มีมือแปะเลยครับ <laughs> ถือร่มอยู่ครับ
ป้าต้องมีอยู่ไหม
มันก็เดินดีนะครับ ดูทางด้วยนะครับ ดูทางด้วย อาจจะพลาด ลื่นลงไปได้นะครับ อ๋อ เขามีเพลงด้วยนะครับ นี่ไง สุดทางของเราคือตรงนี้ โอ้ น้องเกดจะถ่ายรูปตรงนี้
ตรงนี้ ต้องมีที่นอนด้วย
อ๋อ น้องเกดนอนเลยเหรอครับ โอ้ หลับเลยเหรอ
ว่านอนได้เลย
งั้นคืนนี้นอนนี่เลยไหม เอาไหม
ไม่เอา
<laughs> โอเค
สำหรับคลิปนี้จะต่อตัวยาไปต่อ
สำหรับคลิปนี้ ครับ
ตัวยาต่อแต่ต่อต่อท้ายต่อจะติดตัวที่ตัวที่ให้ต่อแต่ตาต่อแต่ไปตาบ๊ายบาย
ครับ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ผมจะ